พามาชมบรรยากาศนะครับ วันที่ 4 มกราคม 2569 นะครับ นี่รถติดครับ อันนี้เราอยู่ที่นครราชสีมานะครับ เส้น 24 ครับ เส้น 24 อยู่ที่โชคชัยนะครับ ดูรถได้ครับ โอ้หนาแน่นมากเลยครับ กี่กิโลไม่รู้นะครับ ต้องมีขั้นต่ำ2กิโลขั้นต่ำครับขั้นโอ้โหนู่นนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ แสงไฟเรานะครับ ยาวระยิบระยับเลยครับ ติดมากครับ ก็ไม่คิดว่าจะติดขนาดนี้ ผมต้องกลับเส้นนี้ด้วยไม่รู้ว่าเอาวันที่5จะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหติดมากเลยครับ บรรยากาศติดยาวเลย ผมมาเนี่ยผมมาธุระครับ มาธุระที่ต่างจังหวัดนะผมจะไปที่ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษแต่พอมาเจอรถติดผมท้อเลยครับ <laughs> ว่าจะไปเส้นไหนวะเนี่ย ว่าจะเข้า ทางเขาใหญ่ดีไหม ไม่รู้ว่ารถจะติดอีกหรือเปล่านะครับรถเต็มทุกช่องทางเลยไอเราคิดว่ากลับหลังเนี่ยรถจะไม่ติดนะไอความคิดผมนะถ้าผมเป็นคนทำงานนะกลับหลังจะไม่ติดที่ไหนได้โอ้โหติดแต่เมื่อวานแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เร่งเปิดช่องทางนะครับช่องทางพิเศษนะครับหลายที่เลยเพื่อระบายรถนะครับเข้ากรุง ก็ เปิดมอเตอร์เวย์ด้วยนะครับเปิดช่องทางพิเศษด้วยนะครับโอ้ย ครับดูเส้นทางหลายกิโลครับหลายกิโล 3-4 กิโลต้องมีครับติดแบบไม่ขยับเลยครับกระจิกกระจิกนะครับบางคนเนี่ยปวดท้องเข้าห้องน้ำนะครับ ก็วางแผนเติมน้ำมันกันให้ดีนะครับใครที่จะเดินทางวันนี้นะเข้าห้องน้ำให้พร้อมถ้าคุณติดอยู่บนนี้นะครับโอ้กว่าจะถึงปั๊มน้ำมันนี่ใจจะขาดนะครับบางคนก็มามอเตอร์ไซค์ด้วยโอ้โหมอเตอร์ไซค์นี่ง่ายเลยซิกแซกได้นะครับแต่ถ้ารถใหญ่เนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่างที่เห็นครับอย่างที่เห็นติดแงกนะครับโอ้โห 3-4 กิโลต้องมีแล้วมั้งเนี่ยโอ้ถึงนู่นเลยถึงนู่นเลยนะครับ โอ้จากโชคชัยถึง ซีพีนู่นละมั้งไก่ซีพีนู่นละมั้งซีพีโชคชัยนะครับใครเคยมาจะรู้นะครับซีพีโชคชัยอยู่ตรงไหนนะครับโอ้ติดจริงๆครับ ก็ขอให้ท่าน ที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพทุกท่านนะครับ คนดูทุกท่านคนที่เข้ากรุงเทพทุกคนนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพทั้งไปทั้งกลับนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับโชคดีครับสวัสดีครับ